จิ้นออนแอร์สวัสดีค่ะ
อินออนแอร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่กับสุซี่
แล้วก็น้องแป้งค่ะ
ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะ เราอยู่กันในช่วงจิ้นข่าวนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะคะ
ใช่ค่ะ
ให้แก่ลูกค้าทุกท่านนะคะ ได้ทราบนะคะ เนื่องจากร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์นะคะ ได้จัดกิจกรรมคาราวานรถแห่นะคะ
ใช่ค่ะ เป็นทุกวันเสาร์ของเดือนที่แล้วที่ผ่านมา
ใช
แล้วก็รวมถึงเสาร์ล่าสุดด้วย
่ ใช่ค่ะ
เป็นการเอาไข่ไปให้ลูกค้าตามบ้านได้ชิงโชคนะคะ
นั่นก็คือการจับรางวัลนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
เออทางร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ของเรานะคะ ก็ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นก็ชื่นชื่อด้วยคาราวานรถแห่นะคะ ก็คือทางมีแป้งแล้วก็มีสุซี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ออกไปนะคะ แล้วก็มีเป็นพี่มุ้ยพี่ปอยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นพี่นิทานนะคะ แล้วก็พวกผู้ชายหล่อๆทุกท่านนะคะ ได้ออกไป
ใช่ค่ะ
ร่วมคาราวานนี้นะคะ ประกอบไปด้วยนะคะรถโม่นะคะ แล้วก็รถอะไรนะ
รถเคน
รถเคนรถโม่รถเคน แล้วก็จะมีเป็น
รถแห่
รถแห่นะคะสามคันนั่นเองนะคะ เราไปกันรอบล่าสุดนี้ก็คือเราไปทางโซน
สำโรงชัย
สำโรงชัยนะคะกันแล้วที่ผ่านมาแล้วก็ไปตลาดตากฟ้านะคะ แล้วก็ไปทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็ทางตรงนะคะของตากฟ้านั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะก็คือกิจกรรมดีๆนะคะที่แล้วก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ที่ทางร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์นะคะได้เขาเรียกว่าอะไร ตอบแทนคุณลูกค้านะคะ มอบรางวัลให้แก่ลูกค้าถึงที่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เห็นคาราวานรถแห่ที่ผ่านมานะคะ หรือไปตามตลาดนัดนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับของรางวัลที่เรานำไปแจกนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากให้ลูกค้านะคะ ติดตามเพจจิ้นโฮมเซ็นเตอร์นะคะ แล้วก็ติดตามทางร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ของเราไว้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นคลิปขึ้นโชว์ให้ดูเลยว่าแต่ละพื้นที่ที่เราไปมอบของรางวัลมา
ใช่นะคะ อ่า
มีที่ไหนบ้าง แล้วก็เดี๋ยวไปชมกันเลย
ใช่ นะคะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
รับได้สองสองสองลูกเลยค่ะพี่พี่เสกค่ะพี่น่ารัก
ได้ขัน
君の虜になってしまえばきっとこの
ขันมากขันมากอุ้ย
夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れない。
ได้แฟนกับที่บังแดด
เย้
ค่ะท่านใดที่ได้ยินเสียงรถคาราวานนี้แวะกันเข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมแจกของรางวัลสุดพิเศษมากมายได้
อันนี้เราอยู่หน้างานลูกค้าร้านเรานะคะ เอาของมาแจกนะคะ วันนี้
ใช่ นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้างานที่ไหนนะ
สำโรงชัย
สำโรงชัยนะคะ นี่ เรามีโครงการคือทำถนน
ใช่ค่ะ เป็นลูกค้าของเราเองเลย วันนี้เรามาแจกลูกค้าถึงหน้างานเลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นพวกช่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี
เป็นทีม่ งานช่าง
ดีใจไหม ดีใจเหรอ ชอบไหมคะเออขอบคุณค่ะ
泉水润
ได้แก้วเหรอ ชอบไหมคะ แก้วเหล้าชอบไหม ชอบ
绕山间，鸟语花香满园中。放下尘世纷扰，只想远离纷纷扰扰。静穆的时光，
ก่อนนะครับ ตอนนี้เรามาทำงานอยู่ที่สำโรงชัยนะครับ
内心
ใช้ปูนจิ้นโฮมดีจริงๆครับผม
与民谣，如泉水润心灵，如泉水润心灵。流水潺潺绕山间，鸟语花香满园中。放下尘世纷扰，只想远离纷纷扰扰。静穆的时光，你心的安宁。轻柔的明明摇，如泉水润心灵，宁静之美让心灵沉迷。
One, two, three, let's go! What you gonna do with all that junk? All that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lump. Check it out. One, two, three, let's go! I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่วงจิ้นอยากขายนะคะ วันนี้เรามาขายอะไรกันดี
ใช่ค่ะ เป็น
เข้า
ทรายกระสอบ
เป็นทรายกระสอบนะคะ หลายจังหวัดนะคะ ก็
ใช่
ได้สูญเสียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าของใช้ต่างๆนะคะ
ค่ะ
ที่เสียหายไปนะคะ ทางร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ของเรานะคะ ก็มีเป็นกระสอบทรายขายนะคะเมนกระสอบทรายที่ร้านเราก็มีขายถุงละยี่สิบห้าบาท แล้วก็จะมี ตอนนี้ลดเหลือนี่
ใช่ค่ะตอนนี้
ลดเหลือยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท เป็นโปรโมชั่นก็คือว่าเราจะขายส่ง หนึ่งพัน ลูกนะคะตกลูกละ
ใช่
ยี่สิบบาท ถุงหนึ่งเนี่ยก็หนักถึง ยี่สิบสองจุดห้า กิโลกรัมเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ขายส่งนะคะ หนึ่งพัน ลูกราคาลูกละยี่สิบบาทนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ หรือได้ดูคลิปนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจจิ้นโฮมเซ็นเตอร์นะคะ หรือสนใจอยากจะโทรหาโดยตรงก็เบอร์
ใช่ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สอง แปด
แปดเก้าเก้าเก้านั่นเองค่ะ
เก้าเก้าเก้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นถุงถุงปุ๋ยนะคะ
ใช่ ถุงปุ๋ยค่ะ
กระสอบทรายขาวนะคะ ขนาด ห้าสิบจุดแปด นะคะ คูณ เก้าสิบสามจุดเก้าแปด เซนนะคะ
ใช่ค่ะ
ถูกที่สุดเลยในราคา สองบาทแปด สตางค์นั่นเองนะคะ ที่ร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์นะคะ
แล้วก็ซึ่งราคาสองบาทแปดสิบสตางค์เนี่ยเป็นราคารับเองนะคะ เราจำหน่ายขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพัน ใบนะคะ จะได้ราคานี้เลยค่ะ
ใช่ ถ้าลูกค้าซื้อ หนึ่งพัน ใบนะคะ จะได้ไปในราคา สองบาทแปด สตางค์นะคะ แต่ถ้าซื้อเดี่ยวๆนี้ก็ราคาหน้าร้านอยู่ที่
ใช่ค่ะ
สี่ บาทนะคะสำหรับต่อใบนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะฝากลูกค้าด้วยนะคะสำหรับในช่วงจิ้นอยากขายกระสอบทรายกันน้ำท่วม และก็กระสอบทรายเปล่านะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สสวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในช่วงโปรโมชั่นดีๆ กับทางร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์นะคะสำหรับโปรโมชั่นแรกนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เข้ามาซื้อของที่ร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์นะคะ ครบ สองพัน บาทนะคะ สามารถแลกซื้อเสื้อจิ้นโฮมเซ็นเตอร์แขนยาวนะคะ ในราคาตัวละ เก้า บาทเท่านั้น
และโปรโมชั่นที่สองนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อปูนผสมเสร็จนะคะ ทั้งสาขาหนองม่วง และสาขาตากฟ้านะคะ
และก็ ใช่
ซื้อครบ เก้า คิว เราจะได้สิทธิ์แลกซื้อเสื้อ
ในราคา
ช่าง ในราคาตัวละ เก้า บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นโปรของเดือนนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นโปรเดือนเก้านะคะ เดือนดีราคาดีนะคะสำหรับท่อ พี วี ซี นะคะ ลดราคาทั้งเดือนนะคะ ท่อนะคะ ขนาด สอง นิ้วนะคะ ชั้น ห้า ราคาปกติหน้าร้านนะคะ ขายอยู่ที่ เก้าสิบ บาท ลดเหลือ เจ็ดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะคะสำหรับขนาด สอง นิ้วครึ่งนะคะ ความหนาอยู่ที่ แปดจุดห้า นะคะ ปกติขายอยู่หน้าร้าน สามร้อยสี่สิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาท
ถูกมาก
สำหรับขนาด สาม นิ้วนะคะ ชั้น ห้า นะคะ ปกติหน้าร้านขายอยู่ สองร้อยยี่สิบ เหลืออยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็อีกโปรโมชั่น
ใช่ค่ะ อีกโปรโมชั่นหนึ่งนะคะ เป็นแมส แมสผ้านะคะ
แมสผ้าค่ะ
โหลละ สามสิบเก้า บาทนะคะ
นะคะสำหรับปกติแล้วแมสผ้าเนี่ยเราขายอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ลดเหลืออยู่ที่ สามสิบเก้า บาท อ่าสำหรับโปรโมชั่นถัดไปนะคะสำหรับถุงปุ๋ยเปล่านะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ
ค่ะ
ที่สนใจอยากจะซื้อถุงปุ๋ยครบ หนึ่งพัน ใบนะคะ สามารถแลกซื้อในราคา สองบาทแปดสิบสตางค์เท่านั้นนะคะราคาปกติอยู่ที่
ใช่ค่ะ
สี่ บาทนะคะ
ใช่ค่ะถูกมากๆเลย
แล้วก็ทางร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ของเราก็ยังจะมีเป็นกระสอบทรายกันน้ำท่วมนะคะ ขายให้ลูกค้านะคะขั้นต่ำ สำหรับส่งทั่วไปนะคะ หนึ่งพัน ลูกนะคะเอาไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
กระสอบละ ยี่สิบ บาท แต่ถ้าทางร้านของเราเนี่ย
มาก
ขายเป็นกระสอบแยกนะคะ ก็จะขายเป็นกระสอบละ ยี่สิบห้า บาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆเดือนเก้านะคะ
<laughs>
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
กับทางร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในช่วงเกร็ดความรู้นะคะ วันนี้ซูซี่เอาเกร็ดความรู้มาฝากเกี่ยวกับเรื่องชาเขียวนะคะ ช่วยเสริมสร้างการทำงานของสมองได้นะคะ ชาเขียวนะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ อย่างสูงเลยจึงสามารถนะคะช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้นะคะ แต่อีกประโยชน์หนึ่งที่สำคัญก็คือชาเขียวนะคะ ช่วยเสริมสร้างการทำงานของสมองได้อีกด้วยนะคะ ชาเขียวช่วยเสริมสร้าง การทำงานของสมองได้อีกด้วย โดยมีการศึกษาหนึ่งนะคะ พบคนที่ดื่มชาเขียวเป็นประจำนะคะ จะช่วยให้มีความจำดีกว่าผู้ที่ไม่เคยดื่มเลยนะคะทางร้านจิ้นโฮมคาเฟ่นะคะ ก็ได้มีชาเขียวขายนะคะ ก็สามารถเข้ามาซื้อชาเขียวกินได้นะคะ ที่ร้านจิ้นคาเฟ่ค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย